สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกโป๊ยเซียนค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีโอรสสองเส้นสีขาวสองเส้นค่ะ จับหลังจากนั้นก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันแล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้คือแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปแล้วก็วางลงไปจ้ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ หลังจากนั้นก็เส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวที่เราทำค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรสค่ะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นสีโอรสหลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ เสร็จแล้วให้ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวเอาเส้นสีโอรสหลบมานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นวนรอบปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ สอดลงไปที่ฐานเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นที่เราทำนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีโอรสค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ กลีบดอกแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเป็นอันที่สองค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ วนรอบปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ เส้นที่เราทำอยู่ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมที่เราทำไว้ค่ะ หลังจากนั้นให้ดึงขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรส หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวค่ะ เอาเส้นสีโอรสหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้วนรอบเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา นำกลับขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ หลังจากนั้นให้เราดึงขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีโอรสค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน วนรอบกลับลงมาค่ะ เส้นที่เราทำปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับขึ้นมานะคะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้น หลังจากนั้นให้ดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีโอรสค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดสี่เส้น ครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาว เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นที่เราทำ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกเส้นสีโอรสค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งทั้งสี่ด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ